สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่อง AomAomp Kvt แล้ววันนี้นะคะอ๋อมก็จะพาทุกคนนะคะมาดูว่าวันหนึงเนี่ยอ๋อมทำอะไรบ้างนะคะ แล้ววันนี้นะคะอ๋อมก็นี่ใส่ชุดนักศึกษาก็คือวันนี้นะคะอ๋อมก็ไปเรียนมาแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรกินนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้อ๋อมไปหาอะไรกินกัน ไปดูกันเลยค่ะทุกคน ไปดูเลย ตอนนี้อ๋อมก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ทุกคนก็ใช้เสียงไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะรบกวนคนรอบข้างนะคะ ก็วันนี้อ๋อมมากินชาบูนะคะหัวอ๋อมมันจะบวมๆใช่ไหมเพราะว่าอ๋อมเนี่ยไปทไปผ่าฟันคุดมานะอ๋อมเนี่ยไปผ่าฟันคุดมานะคะ ก็เลยแบบหน้าบวมนะ แต่ก็คือ มันไม่มีอุปสรรคในการกินอยู่แล้วว่าทุกคนก็คือสามารถกินได้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นร้านที่อ๋อมมากินนะคะ ก็คือชาบูบูตึงนั่นเองนี่อ๋อมก็เลือกสิทธิ์น้องนะคะ เป็นชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เราก็สามารถเลือกอะไรก็ได้นะคะ เพราะเขาเป็นบุฟเฟ่ต์ อืมเนื้อเหรอคะ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน อืม จะบอกว่าเราเป็นสายกินเลยนะ คือแบบชอบชาบูมาก อันนี้เช่นชิ้นนี้ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะทุกคน น้ำจิ้ม นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่อ๋อมไปกินชาบูเสร็จแล้วนะคะอ๋อมก็กลับมาบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พออ๋อมกลับมาบ้านแล้วเนี่ย อ๋อมมาทำอะไรนะ แล้ววันนี้อ๋อมก็ จะพาทุกคนไปดูอีกมุมหนึ่งของอ๋อมที่แบบ ไม่ค่อยเห็นนะ แล้วก็ไม่ค่อยลงสตอรี่ด้วยเพราะว่า เวลา อ๋อมไปปั่นจักรยานอะไรเงี้ยไม่ค่อยเอาโทรศัพท์ไปนะคะ เพราะว่า ต้อง ดูแลอีกหนึ่งชีวิต <laughs> ที่ไปกับเรานะ โอเค เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะคะ ถึงบ้านแล้ว จะเอ๋ มันนอนอะไรหน้าประตูวะ โอ้เงี้ย นอนอะไรหน้าประตู นอนอะไรหน้าประตูฮะ จ๋า นี่ก็เป็น ที่ปั่นจักรยานเล่นของพี่อ้วนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะทุกคนทุกครั้งใครที่เลี้ยงแมวเนี่ยน่าจะเข้าใจนะคะว่า แมวเนี่ยต่างกับหมามากถ้าเกิดสมมติพาไปแบบที่ใหม่ๆหรือว่าสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าใช้เสียงไม่ได้ก็คือ โดนไล่ออกค่ะไม่สามารถอยู่ได้ เห็นไหมทุกคนพอมันอยู่กับอ๋อมมันจะเงียบแบบนี้เลยคือแบบว่าถ้าอยู่ในตะกร้าจักรยานก็จะไม่เงียบแบบนี้แต่พออยู่กับอ๋อมปุ๊บไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำหรืออะไรนะก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเงียบแล้วน้องตัวใหญ่แล้วน้องก็แล้วน้องก็น่าดูมากเลยค่ะ
แล้วนกก็ไม่น่ารักเลยถ้าน้องร้องเสียงดัง แล้วนกก็จะมาด่าน้องนะ จริงๆนะคะ ถ้าน้องไม่น่ารักอะน้องจะมาด่าน้องนะ ไม่นิ่งมันเขี้ยว มันเขี้ยวค่ะทุกคน เรือจะไปดูอะไร จะไปดูเรือเหรอ เอ้า เอ้ากลัวเรือกลัวเรือเฉย
นี่นะคะทุกคนพออ๋อมนะคะพาแมวไปปั่นจักรยานเสร็จแล้วเนี่ยอ๋อมก็เข้าบ้านนะคะเพื่อมาตัดต่องานต่อนะคะเป็นงานค้างต่างๆของอ๋อมนะคะเช่นเดี๋ยวอ๋อมจะเปิดตัวอย่างงานที่ค้างอยู่ของอ๋อมให้เพื่อนๆดูนะคะ
นี่นะคะก็เป็นงานที่ผมกำลังตัดค้างอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ วิตามินซีค่ะวิตามินซีร้อยเปอร์เซ็นต์มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำปรับสีสันของปลาและสัตว์น้ำให้สว่างมากขึ้นลดอาการตกเลือดบำรุงเกล็ดให้เงางามสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสัตว์น้ำสนใจติดต่อก็ประมาณนี้นะคะ
และนี่นะคะก็คือชีวิตประจำวันความเป็นอยู่ของอ๋อมนะคะก็ วันนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักเราพอสมควรแล้วแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะก็หลักๆก็จะเป็นการตัดต่อแล้วก็ อยู่กับแมวนะคะส่วนมากไม่ค่อยได้แบบไปเที่ยวกับเพื่อนหรือสังสรรค์อะไรเท่าไหร่นะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมจนจบสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบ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 าย ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะ ขอบคุณที่มาดูความไร้สาระของเรา บ๊ายบาย